iPhone 13 ฝาหลังแตกนะครับผมอาการนี้เป็นกันบ่อยมากเลยนะครับผมเหตุนะครับเกิดจากการตกกระแทกอะไรพวกนี้ครับหลักๆเลยก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ ก็นี้ได้แกะหน้าจอออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเก็บในส่วนของน็อตไว้ที่กล่องนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเก็บไว้ตามแผงเนี่ยครับมันจะบางทีนะครับจะทำให้ในส่วนของน็อตหายนะครับเราจะ save ตัวเองโดยการเก็บเข้าในกล่องเลยไม่หายแน่นอนนะครับแบบนี้เราจะมาแกะในส่วนของอุปกรณ์ภายในกันเลยครับที่มันมีความเสี่ยงต่อการโดนความร้อนนะครับเราก็จะแกะออกมาให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมนบอร์ดกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะ ในส่วนของที่ยังไม่ได้แตกครับเราก็จะเจาะเพิ่มเลยครับเจาะให้แตกแล้วก็เราจะได้เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ฝาหลังตัวนี้เหมือนจะเคยทำมาแล้วนะครับซึ่งการแกะก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมจะใช้ลมร้อนนะครับเพราะว่าเวลาแกะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับสวยสุดๆแล้วฝาหลังหลายคนนะครับถามว่าทำไมไม่ใช้ตัวเลเซอร์นะครับเพราะว่าที่ร้านเคยใช้นะครับแต่ทีเนี้ยเวลาใช้เสร็จแล้วนะครับมันจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นไหม้แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้งานในลูกค้า complain มาอยู่นะครับก็เลยเลิกใช้ไปเลยแกะง่ายอยู่ครับเครื่องเคยแกะฝาหลังมาแล้ว ที่ร้านจะเป็นการยิงกาวร้อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการเคลียร์กาวนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเคลียร์กาวเก่าของร้านเดิมที่ใช้นะครับจะเอาออกยากมากเลยนะครับผมก็ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการเคลียร์กาว อันเก่าออกนะครับอันนี้ผมได้ ใช้ใบมีดนะครับถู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 เข้ามารอบหนึ่งกาวเก่าเขาก็จะบางมากเลยนะครับอันนี้จะได้ถูง่ายๆนะครับไล่ถูไปเลยครับใช้เวลานานมากเลยนะครับเมื่อกี้ต้องทำให้พื้นผิวเขาสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติไม่สะอาดอย่างเงี้ยเวลายิงกาวเข้าไปนะครับหรือว่าใส่ฝาหลังเข้าไปเงี้ยครับมันจะมีโอกาสทำให้ฝาหลังอ้าได้นะครับก็ค่อยๆถูไปครับตามขอบที่ร้านจะใช้เป็นน้ำยาละลายกาวนะครับเวลาขัดออกแล้วจะออกง่ายมากเลย นี่นะครับที่ร้านจะใช้เป็นกาวร้อนนะครับกาวร้อนของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับคุณสมบัติของกาวตัวนี้นะครับผมเวลาที่เขาแห้งนะครับเขาก็จะแน่นมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เขาโดนความร้อนเนี่ยครับเขาก็จะนิ่มทำให้แกะฝาหลังในส่วนของรอบหน้านะครับจะแกะง่ายขึ้นนะครับความร้อนในส่วนนี้นะครับ ต้องมีอุณหภูมิประมาณ200องศาขึ้นไปนะครับถึงจะกาวจะละลายนะครับถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิ50-60อย่างที่เครื่องโทรศัพท์เราร้อนนะครับจะไม่สามารถทำลายกาวตัวนี้ได้นะครับ โอเคเราก็จะมาประกบฝาหลังเข้าด้วยกันนะครับนี่นะครับ ฝาในส่วนของฝาหลังนะครับของทางร้านเนี่ยครับจะพอดีกับในของเลนส์กล้องเลยนะครับที่ร้านนะครับจะนำฝาหลังมาจากต่างประเทศนะครับก็คือหาตัวที่สีที่ใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอัดก็จะใช้เวลาในการอัดประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับอันนี้ก็จะแห้งสนิทเลยก็หลังจากที่กาวแห้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกันเลยนะครับใส่อุปกรณ์ตามที่เราถอดไว้ได้เลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone 13 Pro Max นะครับผมท่านใดนะครับที่พบเจออาการฝาหลังแตกนะครับสามารถเข้ามาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น3สวนเซ็นทรัลได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามาซ่อมกับทางหน้าร้านก็สามารถส่งมาให้ที่ร้านก็ได้นะครับผมโดย add ไลน์ @misterservice มานะครับผมส่งโดยไปรษณีย์เคอรี่แฟลตเอ็กเพลสนะครับโอเคเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ